สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาแนะนำพระสมเด็จองค์นี้ ที่เป็นฟอร์มสวยอีกองค์นึงนะครับ ฟอร์มสวย อีกองค์หนึ่งเลย เดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดนะครับ พระสมเด็จพิมพ์นี้พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ คือ เส้นสังกติ สิงห์สองนะครับนี่ มีทะแยงเข้าซอกจากรักแร้ ด้านซ้ายมือเรานะครับด้านขวาองค์พระ เกศจะเป็นเกศแบบกลวยๆนะครับจรดซุ้มนะครับเกศนี้จรดซุ้ม ปลายสะบัดนิดหนึ่งนะครับปลายสะบัดนิดหนึ่ง ฐานสิงห์ฐานหมอนฐานเขียงสวยงามมากนะครับ เป็นการลงตัวเลยฐานหมอนนี่กลมกลึ่งเลยนะครับเนี่ยฐานหมอนเนี่ยครับ ก็สวยงามให้เพื่อนได้ชมนะครับพระสมเด็จองค์นี้นะครับ ใบหูเพื่อนๆจะเห็นอยู่ ใบหูนิดนึง มันบอกถึงอะไรครับเพื่อนๆบอกถึงว่า พระองค์นี้เป็นใบหูมนุษย์เนี่ย ก็จะเป็นพระในรัชกาลที่สี่นะครับศิลปะรัชกาลที่สี่ ศิลปะรัตนโกสินทร์นะครับ องค์นี้ มวลสาร จะเห็นอยู่บ้างนะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้เป็นเศษพระกำแพงซุ้มกอ ฝั่งนี้ก็จะมีนะครับแต่เราดูฟอร์มกัน ตรงบริเวณบนซุ้มตรงนี้นะครับช่วงนี้นะครับจะมี ตะไบตะไบทองอยู่นะครับ ขึ้นแคลไซต์เห็นไหมครับเพื่อนๆดู คือคราบน้ำปูนนั่นเองนะครับ มีให้เห็นนะครับ อ่าเรามาดูฟอร์มกัน ฟอร์มพระเต็มองค์กันก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกลับหลังให้เพื่อนๆดู ว่า นี่องค์นี้นะครับ ตรงนี้ นี่ เห็นไหมครับ มันจะเป็นศอกมีมวลสารโผล่ขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ ที่เราจะสังเกตได้นะครับ ก็ให้ดูเป็นบริเวณ เต็มองค์ก่อนนะครับไม่ได้เจาะลึกเข้าไปดูมวลสารมากมายนะครับแต่องค์นี้มวลสารครบครันนะครับมวลสารครบครัน ก็ฝากเพื่อนๆนะครับว่าช่องพระสมเด็จพลังงานเสกนี้ก็ รับ